ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากนะคะ ก็คลิปนี้นะคะแอนจะพาเพื่อนๆมาเดินชม บรรยากาศนะคะพระอาทิตย์ตกดินที่เขาพระตำหนักเนาะพอดีแอนมาเดินออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้ก็เดินออกกำลังกายเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศวิวสวยๆพระอาทิตย์ตกดินของ ทะเลอ่าวไทยของพัทยานะคะ ตามแอนไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้แอนก็เดินมาถึงจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเมฆนะคะมาบดบัง แสงอาทิตย์นะ ก็จะทำให้รู้สึกว่า ภาพบรรยากาศดูอึมครึมอึมครึมนิดนึงนะคะ แต่ยังไงก็ ทะเลบ้านเราก็สวยงามเสมอค่ะเพื่อนๆคะ ก็คลิปนี้นะคะจะมาเล่าถึงแอนไป ดูข่าวหลายๆช่องนะคะ ก็มีการตีข่าวบอกว่าสคบนะคะ เตรียม ถกนะคะพรุ่งนี้เนาะล็อกดาวน์9จังหวัดนะคะ ก็ขออย่าให้เป็นความจริงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด มีการล็อกดาวน์9จังหวัดเนาะจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งใน9จังหวัด ที่ถูกล็อกดาวน์ด้วยนะคะ ซึ่งก็เพิ่งมีการปิดผับบาร์นะคะ สถานบันเทิงไป 14 วันเนาะนี่ค่ะ ภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ นี่ค่ะดอกไม้สวยๆ ก็เพิ่งมีการปิดนะคะ ผับบาร์สถานบันเทิงเนาะไป 14 วันนะ ถ้าเกิดมีการล็อกดาวน์เข้ามาอีกนะคะ ก็จะต้องทำให้เศรษฐกิจนะคะ ที่กำลังพังอยู่ตอนนี้นะ ก็จะ พังยิ่งกว่าเดิมนะคะ ซึ่ง แอนมองว่าการล็อกดาวน์ ทำไมไม่ทำก่อนสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ทำไมต้องปล่อยให้ประชาชนเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็มีการแพร่เชื้อเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าเกิดล็อกดาวน์ป่านนี้ก็อาจจะควบคุมได้ดีกว่านี้อีกนะคะ ยอมเจ็บตัวตั้งแต่ทีแรกๆเนาะ ไม่น่าจะปล่อยให้ มีการเดินทางข้ามจังหวัดเยอะขนาดนี้นะคะ นี่นะคะ ปกติพระอาทิตย์ก็จะตกดินช่วงประมาณนี้นะคะ ที่มีแสงตกทอดตรงนี้เนาะ แต่ว่าวันนี้ฟ้ามันมืดครึ้มนะคะ ก็เลยไม่เห็นวิวพระอาทิตย์ตกสวยๆเลย คือตั้งใจนะคะวันนี้ตั้งใจมาเดินออกกำลังกายที่เขาพระตำหนักเพราะว่า อยากจะมาถ่ายคลิปนะคะช่วงพระอาทิตย์ตก ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ บรรยากาศสวยๆเนาะของพัทยาบ้างนะคะ ก็จะมีไปเดินตามตรงนั้นตรงนี้นะคะบางทีก็อาจจะไป เดินแถวบาร์เยอะๆบ้างบางทีก็เดินตลาดนะคะ ก็ถ้าเกิดมีการล็อกดาวน์ขึ้นมาอีกนะ ช่วงปลายเดือนแอนว่าแอนจะกลับบ้านก็คงจะไม่ได้กลับนะคะ ว่าจะกลับไปเอามอเตอร์ไซค์เนาะเพื่อที่จะมา ใช้ที่นี่นะคะเพราะว่าถ้าเกิดแอนมีมอเตอร์ไซค์แอนก็สามารถถ่ายคลิปได้หลากหลายมากขึ้นนะคะสามารถไปได้ ครอบคลุมมากขึ้นนะคะเพราะว่าขนส่งที่พัทยานะคะก็ไม่ได้มีความครอบคลุมขนาดนั้นนะคะบางเส้นบางจุด ก็ต้องใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์นะคะถึงจะสามารถไปได้เนาะ ก็ถ้าเกิดแอนมีมอเตอร์ไซค์เองนะแอนก็มองว่ามันเป็นผลดีนะคะกับการที่ได้นำเสนอคลิปหลากหลายเนาะบางทีก็อาจจะได้ไปถึงบางสะเลนะคะ ไร่องุ่นเนาะเขาชีจันทร์ บ้างนะคะแล้วก็ สวนนงนุชอะไรอย่างนี้นะคะที่ไกลๆออกไปนิดนึงเนาะเพื่อนๆก็จะได้เห็นถึงความ แตกต่างบ้างนะคะบางทีก็อาจจะเบื่อๆคลิปที่พัทยานะคะ โอ้ย ดอกต้นกระบองเพชร ออกดอกกำลังสวยๆเลยค่ะดู สวยจังเลย วันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปเบาๆนะคะสบายๆมาพูดคุย ข่าวสารให้เพื่อนๆฟังนะคะวันนี้ก็มียอดผู้ติดเชื้อนะคะ 1,500 กว่าคนนะ 1,500 กว่าคน ที่ชลบุรีก็97นะคะ97นะวันนี้ก็วันที่15นะคะเมษายนพุทธศักราช2564นะคะ ก็อีกไม่กี่วันนะก็จะถึงวันไหลพัทยานะคะแต่ว่าปีนี้ไม่มีการจัดกิจกรรมนะคะ เล่นน้ำสงกรานต์เนาะก็จะมีแต่การสรงน้ำพระนะคะซึ่งจะจัดอยู่ที่ ลานหน้าวัดชัยนะคะ วันที่19เนาะ ใครว่างนะคะอยากจะมาสรงน้ำพระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะก็สามารถมาได้นะคะวันที่19อยู่ที่ลานหน้าวัดชัยนะคะ ตอนนี้นะคะแอนก็ ภาวนาอย่างเดียวว่า อย่าให้มีการล็อกดาวน์นะคะเพราะว่า รู้สึกว่าถ้าเกิด มีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นก็คงจะล้มนะคะ แล้วก็เห็นคลิปหลายๆคลิปนะคะ ที่ทาง นักข่าวหลายๆช่องนำเสนอนะคะเกี่ยวกับ บางจังหวัดเนาะมีการจัดงานรื่นเริงนะคะแล้วก็ มีการ จ้างมหรสพนะคะ มีการเล่นน้ำอย่างเงี้ยก็ ถ้าเกิดมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะคะก็ไม่รู้จะโทษใครเนาะ ก็ทั่วพัทยาตอนนี้นะคะ ที่แอน เดินถ่ายคลิปเดินไปโน่นไปนี่ก็ยังไม่ได้เจอนะคะ ยังไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นเนาะ พัทยาช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบ นะคะ ก็ตอนนี้แอนจะพาเดินลงไปดูตรงโน้นนะ ตรงชายหาดนะคะ ฝั่งโน้นก็จะมีโขดหินนะคะ แล้วก็จะมี เพื่อนๆหลายๆคนชอบมาถ่ายรูปเนาะ แล้วก็บางคนนะคะ ก็มาตกปลาตกหมึกนะคะ ที่ริมชายหาด ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบเนาะ บางทีแอนก็อยากนำเสนอนะคะ ในสิ่งที่แตกต่างออกไปบ้างนะคะ เหมือนการมาเดินออกกำลังกายที่เขาพระตำหนัก ซึ่งแอนก็รู้นะคะว่า กลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ชอบนะคะ คลิปแนวนี้เนาะแต่แอนก็อยากจะนำเสนอ ให้ทั่วถึงในทุกๆกลุ่มนะคะ
ไปตัว
นี่ทางลงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปอีกนิดนึง ก็เริ่มรู้สึกหอบขึ้นมาแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าแอนออกมาเดิน นานแล้วเนาะพอฝนรู้ว่าฝนหยุดตกนะคะ แอนก็ออกมาเนาะ ตอนนี้ก็อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่มีแสงแดดนะ ไม่เหมือนตอน เช้าๆวันนี้นะคะ ที่แอนไปถ่ายคลิปหน้าวัดชัยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูฝากไปดู ไปกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะ ก็ช่วงนี้นะก็จะเริ่มกลับมาถ่ายคลิปเป็นปกติแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปวันสองวันเนาะ เพราะว่าตอนนี้อาการ อักเสบช่วงหัวไหล่นะคะ ก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ เกือบจะ หายเป็น 100% แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 90% เนาะต้องขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจเยอะแยะมากมายเลยที่เพื่อนๆส่งมาให้นะคะ ก็ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่เราก็เดินลงไปเรื่อยๆ นี่นะคะ จากเพื่อนๆที่มองนะก็จะเริ่มมีรถนะคะ มาจอด ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถมอไซค์เนาะคนชอบมาถ่ายรูปกันเยอะนะคะ ตอนเย็นเป็นจุดที่ ฮิตฮอตนะคะ เพราะบางคนจะชอบถ่ายรูปตอนแสงพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เนาะแล้วก็มันจะได้มุมที่แบบว่า เป็นเงาสวยๆนะคะสำหรับคนที่ถ่ายรูปเก่งๆเนาะ ส่วนแอนก็ไม่ค่อยมีทักษะในการถ่ายรูปนะคะ ขนาดถ่ายวิดีโอก็ ทำตามที่ ตัวเองทำไหวนะคะอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ อาศัยดูคลิปวิดีโอต่างๆนะคะแล้วก็เอามา ปรับปรุงนะคะ ใช้ในคลิปตัวเองเนาะ นี่ค่ะ เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกนะคะ อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสวยนะคะก็จะมีการปลูก ต้นตาลนะคะมีโขดหินเนาะแต่ก็ไม่ได้เหมาะกับการเล่นน้ำนะคะ ไม่ได้เหมาะกับการเล่นน้ำ เหมาะกับการมานั่งเล่นนั่งชิลมากกว่านะคะเพราะว่า มันจะมีโขดหินเนาะแล้วก็บางทีถ้าเกิดเราเล่นน้ำไป หินนะคะก็อาจจะบาดเราได้นะคะ นี่ดู ก็ช่วงบรรยากาศมืดๆนะคะก็ไม่แนะนำให้มาคนเดียวนะ ให้แนะนำให้มากับเพื่อนนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ เสียดายนะคะวันนี้เมฆมันมาบังแสงพระอาทิตย์เนาะปกติ จะสวยมากนะคะจะเห็น พระอาทิตย์ลูกกลมๆแดงๆโตๆนะคะแต่วันนี้ก็ไม่ได้ดูเนาะ นี่ก็เป็นพี่ที่เป็นชาวประมงนะคะออกเรือไป หาปลาหากุ้งมั้งหาปูนะคะ ก็เดี๋ยวข่าวคืบหน้ายังไงเกี่ยวกับล็อกดาวน์นะคะเดี๋ยวแอนจะเอามา นำมาฝากพรุ่งนี้เนาะเพราะว่าเขาบอกว่าจะมีการถกพรุ่งนี้นะคะเกี่ยวกับรายละเอียดนะแต่ว่าตอนนี้ก็ กำลังนำเรื่องนี้นะคะเข้าที่ประชุมเนาะ ก็อยากจะให้ ทุกอย่างนะคะเป็นไปด้วยดีไม่อยากจะให้มีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าเกิดคำว่าล็อกดาวน์นี้แอนก็เข้าใจว่า มันจะยิ่งทำให้ประชาชนรู้สึกเครียดนะคะ แต่ก็เข้าใจค่ะเพราะว่ายอมเจ็บตอนนี้นะคะดีกว่าปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ลามออกไปเยอะกว่าเดิมนะคะแล้วก็ จะแก้ไขอะไรไม่ได้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแอนจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่กดเข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะก็เดินทางกลับกรุงเทพกลับมาทำงานก็ โปรดใช้ความระมัดระวังนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยหมั่น ล้างมือบ่อยๆนะคะพกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็อย่าลืมนะคะใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเนาะถ้าอยู่ในที่สาธารณะนะคะอย่าเพิ่งชะล่าใจนะ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ